ตอนนี้เราอยู่บนรถ Grab แล้วค่ะ จองรถ Grab นะคะ เพื่อจะไปสถานี Gambir station นี้ยืนอยู่ที่สถานี Gambir ค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะเพื่อนๆ
Linje 14 Mörby centrum ankommer om en minut.
This is me, my name, Pesh from Thailand. I currently go back and forth with Indonesia. Oh, my life in the bus. Thank you for support me. Let's enjoy.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ เราตัดสินใจว่าเราจะไปบ้านดุงค่ะ ไปกันเลย ไปซื้อตั๋วก่อน ไปด้วยกันเลยค่ะ นี่คือรถที่เราได้นะคะเพื่อนๆ จองรถแก๊ปเพื่อไปสถานี รถไฟค่ะ Let's go ตอนนี้เราอยู่บนรถแก๊ปแล้วค่ะ จองรถแก๊ปนะคะ เพื่อจะไปสถานี Gambir station ใช้เวลาน่าจะประมาณ 10 นาทีค่ะ เช้าวันเสาร์รถไม่ติดนะคะ ตอนนี้เรามาถึงสถานีแล้วนะคะเพื่อนๆ เรายังไม่ได้ซื้อตั๋วค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาก็ตัดสินใจว่าจะไปบ้านดงค่ะ มาดูกันว่าเราจะได้ตั๋วในการเดินทาง ไปบ้านดงหรือเปล่า มาดูกันค่ะ ก้าวแรกที่เข้ามานะคะ ก็มีร้านอาหารมากมายเลย ซ้ายมือเป็นร้านหนังสือร้าน Starbucks นะคะ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ โห คนเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ เห็นร้านชาซ้ายมือนู่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คตั๋วกันก่อนเลย อ๋อ ขวามือก็เป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ ไป
ดูกันค่ะว่าเราจะได้ตั๋วไปบ้านดงหรือเปล่า
ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่หน้าไกโลเกตนะคะเพื่อนๆ เป็นการขายตั๋ว พนักงานพูดภาษาอังกฤษได้ดีเลยค่ะ หนึ่งอย่างที่เราจะต้องนำมาด้วยในการซื้อตั๋วนะคะก็คือ ID card หรือว่าพาสปอร์ตค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีพาสปอร์ตเขาจะไม่ขายให้ค่ะเพื่อนๆ ซ้ายมือนู่นนะคะเพื่อนๆ สำหรับคนที่ซื้อตั๋วออนไลน์มาเราก็มา print ticket ได้เลยค่ะ ตรงหน้าของเราก็คือเข้าไปในชานชาลาค่ะ Ticket Checking ขวามือนี่ค่ะเป็นการขายตั๋วนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ จ่ายไป 250,000 IDR ค่ะ ตอนนี้เราจะต้องนั่งรอรถไฟออก 1 ชั่วโมงนะคะ ก็เลยจะเดินไปหากาแฟ หรืออาหารเช้าทานค่ะเพื่อนๆ ด้านหลังนี้ก็เป็นอินโดมาเลตค่ะ ตอนนี้เรามายืนอยู่หน้าร้าน แมคโดนัลล์นะคะ คุณผู้ชายอยากกินแมคโดนัลล์เป็นอาหารเช้าค่ะเพื่อนๆ ว้าว สถานีไม่ใหญ่นะคะ เดินประมาณ 150 เมตรค่ะ แต่ว่าร้านค้า ร้านกาแฟ มีเป็น 20 ร้านได้ค่ะเพื่อนๆ Give me a cappuccino.
My bag and everything is at the corner.
เป็นไฟคาปูชิโน่ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในร้านแมคโดนัลล์แล้วนะคะ ผู้คนก็ทานกาแฟกันค่ะเพื่อนๆ เราได้โต๊ะนั่งแล้วเป็นโต๊ะนี้ค่ะ มาดูหน้าตาของตั๋วกันค่ะเพื่อนๆ ว่าเป็นยังไง
รถไฟขบวนที่เพชรจะขึ้นชื่ออันนี้ค่ะเพื่อนๆ เริ่มต้นจาก Gambir Station นะคะ 9:30 เช้าไปถึงบันดงเที่ยง 26 นาทีค่ะ จ่ายคนละ
อาหารเช้าได้แล้วนะคะ
250,000 IDR
ฝรั่งสั่ง two burger two กาแฟเย็นค่ะ ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ด้านหลังของเพชรนู่นเลยนะคะ ก็คือทางไปชานชาลาค่ะ รถไฟออกเดินทางทางนู้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆไปด้านนี้ค่ะเพื่อนๆ ไปดูว่าฝั่งตรงข้ามกับชานชาลาทางเข้ารถไฟมีร้านอาหารอะไรน่าสนใจมาก ไปด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ ด้านบนนั้นก็เป็นร้านอาหาร โกปินะคะ ร้านกาแฟชั้น2 โอ้ มีชั้น2ค่ะ เนี่ยสามารถขึ้นไปชั้น2ได้เลย มีร้านฮอกเกนด้วย ฮอกเบนเนาะ หน้าเราเนี่ยนะคะ ร้านนวด ตู้ โกปิ ร้านกาแฟ
Mohon digunakan satu dan untuk mempersiapkan diri dari menuju kedua.
มีธนาคาร BRI อยู่ในสถานีด้วยค่ะเพื่อนๆ มีร้านสับเวย์นะคะ CFC ร้านขนม บักโซ โอ้ไปอย่างนี้แล้วคนน้อยค่ะเพื่อนๆ ผู้คนก็กระจุกกันอยู่ร้านด้านโน้นค่ะ ตรงนี้คนน้อยไม่มีคนเลย คาเฟ่ตรงนี้นะคะโอ้มีสวนข้างหลังด้วย โอ้พาเข้าไปดู ว้าว มีสวนด้วย อ๋อ มีร้านกาแฟข้างหลัง มีร้านโรตี อันนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆ โอ้ ตอนนี้ก็เดินมาสุดทางแล้วนะคะ จาก ตรงหน้าชานชาลา อ๋อ นี่ทางรถเข้านะคะ วู้ รถไฟอยู่ข้างบนเพื่อนๆ โอ้ มีร้านอินโดมาเลตข้างนอกอีก ข้างในก็มีข้างนอกก็มีนะคะ มีสถานีตำรวจ โอ้ ร้านสะดวกซื้ออีกร้านหนึ่งค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ร้านสะดวกซื้อ ร้านขายข้าว อู้ ข้างนอกฉีดยุงกันอยู่ค่ะ ควันขโมงเลย มีที่ล้างมือ เดี๋ยวเพชรจะเดินย้อนเข้าไปให้ดูอีกรอบนะคะว่า มีอะไร คือเป็นการที่รีบ เจอร้านแมคโดนัลล์ก็เข้าร้านแมคโดนัลล์เลยค่ะเพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วตรงไปมาด้านหลังค่ะ มีร้านอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็คนไม่เยอะด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูชั้น2ค่ะว่ามีร้านอาหารอะไรบ้าง โอ้โห สถานีที่นี่ร้านของกินเยอะเลย มาดูกัน นี่คืออะไรอ่ะ สูตร อ๋อ โฮเทลเหรอ มีโรงแรมด้วยเหรอ อ๋อ This is hotel?
Yeah.
For how hours?
We have three package.
I see.
You can see the short time is 4 hours.
I see. 4 hour is how much? 295?
Yeah.
Ah, super good.
โรงแรมตั้งอยู่ชั้น 2 ของสถานี Gambir Station ค่ะ สถานีนี้เป็นสถานีรถไฟกลางเมืองจาการ์ตา รถไฟออกต่างจังหวัดระยะไกลค่ะเพื่อนๆ เพชรว่าดีมากเลยในกรณีเราจะต้องเปลี่ยนรถไฟหรือรอเครื่องบินบินออก แต่ว่าเราหาที่นอน 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงหรือครึ่งวัน โรงแรมนี้ตอบโจทย์ได้ดีค่ะเพื่อนๆ
ตรงนู้นนะคะเป็นชานชาลาที่เราจะเข้ารางรถไฟค่ะ เพชรอยู่ชั้น2นะคะ มีร้านฮอกเบน มีร้านอาหารอินโดนะคะ สไตล์อินโด ตรงหน้าเรานู่นนะคะเป็นโรงแรม โอ้สวยงามดีงามค่ะ นู่นฝรั่งยืนนู่นนะคะ เพชรจะลงไปด้านล่างค่ะ เป็นครั้งแรกที่เพชรจะขึ้นรถไฟทางไกลออกจากจาการ์ตา ตื่นเต้นค่ะ
ความรู้สึกส่วนตัวของเพชรนะคะเพื่อนๆ สถานีไม่ใหม่นะคะ แต่ความสะอาดเพชรให้เต็ม 10 เลยค่ะ เพชรก็กลับมายืนดูแผนที่อีกรอบค่ะ ทำความเข้าใจนะคะ จาการ์ตาหมายเลข 1 เพชรจะไปหมายเลข 2 แล้วก็ส่องไปว่ารถไฟของอินโดนีเซียเนี่ยไปได้กี่สถานีด้วยกันกี่โซน ดูแล้วมีทั้งหมด 8 โซนค่ะเพื่อนๆ สักวันเพชรจะจัดให้ครบเลยค่ะ เพชรยืนดูแผนที่อยู่นะคะ ก็มีคุณพี่ท่านนี้มาทักว่าฉันรู้จักคุณนะ เพชรก็เลยยื่นคุยแนะนำตัวเป็นภาษาครึ่งๆปลาปลางูงูสวัสดีค่ะ คุณพี่ท่านนี้มาทักเพชร ขอบคุณมากนะคะ ที่มาทัก ดีใจจังเลยที่ได้รู้จักคุณ ขอให้มีวันที่ดีๆนะคะ แล้วเจอกัน ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะเข้าสถานีกัน ลองดูว่าเป็นยังไง อ๋อเขาจะเช็คบัตรเรากับตั๋วเรานะคะเพื่อนๆ ว้าว ตื่นเต้นค่ะ มีห้องน้ำด้านในนะคะ ทางขึ้นวู้ เป็นสีเขียวค่ะด้านใน อย่างเป็นสีเขียวหมดเลย โอ้ มีร้านกาแฟข้างในด้วย สามารถซื้อขนมตรงนั้น เอาไปสถานีได้เลย